เริ่มต้นมาจากศูนย์ใน Arise Crossover ใน EP นี้จะเป็นการเติบโตแบบโคตรก้าวกระโดด เพราะว่าพี่นั้นจะมาตามหาขวานที่มี rank SS บวกกับมี sharp 8 บวกกับดาบรีเวนทานที่ได้จากบอสฟรีเซอร์ที่เป็น rank A และก็อีกหนึ่งอย่างครับกับเจ้าเงาใหม่ที่มาในชั้น 25 ที่หลายต่อหลายคนนั้นหากันให้ควักที่จะหา rank G แต่ว่าพี่นั้นก็มีสิทธิ์ที่จะครอบครองครับ ใน EP นี้พี่จะเติบโตไปถึงขั้นไหน ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับน้องชาย ส่วนใครที่ดูแล้วกดไลค์ ก็ขอให้เองได้เงาใหม่ที่เป็น rank G นะครับน้องชาย ในระหว่างที่พี่กำลังฟาร์มเพลินๆอยู่นั้น ก็ได้มีดัน Red Gate โผล่ขึ้นมา และมันก็ได้เป็น rank SS ด้วยครับ ซึ่งพี่ก็อยากจะลองทดสอบตัวเองหน่อยนะทุกคนว่าพี่จะไหวหรือเปล่ากับ rank นี้ หลังจากที่พี่ได้เริ่มกดสตาร์ทเข้าไป มันจึงทำให้พี่รู้ครับว่าศักยภาพของพี่ตอนนี้มันยังไม่เพียงพอครับกับการที่จะมาลงดันใน rank SS ครับ ดูเลยครับทุกคนขนาดพิโกโลอ่ะ กูตีตั้งนานแม่งโคตรถึก และพี่ก็ได้กลับมาอีกรอบครับ เพื่อที่จะทำการหาปาร์ตี้นั่นเองครับทุกคน ซึ่งพี่ก็เพิ่งทราบประกันนะว่าเราสามารถลงดันแบบปาร์ตี้ได้ด้วยเว้ย และนี่ก็คือทีมของพี่นั่นเองครับมีทั้งหมด 4 คน แต่ดูเหมือนว่าเราทั้ง 4 คนนี้ จะทำอะไรเจ้าพิโกโลตัวนี้ไม่ได้เลยครับ โอ้โห damage น้อยกันชิบหายเลยแต่ละคน รวมถึงพี่ด้วยนะ โอ้โห แม่งไม่ไหวครับพี่เลยตัดสินใจออก พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับทุกคนว่าถ้าเราจะผ่าน rank SS ได้คือเราต้องมี DPS ทั้งหมดเท่าไหร่ครับ และเวลาก็ได้ผ่านไปอีกหนึ่งคืนครับ พี่ก็ได้มาลงดันดราก้อนบอลแต่ว่าในครั้งนี้จะเป็น rank ที่ไม่สูงมากครับ พี่ได้กิน drop potion ไป1ขวดครับ เพื่อที่จะเพิ่มอัตราการ drop ขวานบวกกับดาบทองที่พี่จะต้องการในดันนี้ครับ อันนี้คือ rank ที่พี่ลงก็จะเป็น rank E นะ ซึ่งบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆครับทุกคน rank E เพราะว่าเราจะสามารถจบมอนได้ไวครับ แล้วก็ทำรอบได้หลายรอบยิ่งขึ้นครับ มีโอกาสที่เราจะได้ดาบทองเยอะนั่นเองครับ แต่ว่าเท่าที่พี่ฟาร์มมานะ ได้แค่อันเดียวเว้ย คือมันหายากมากๆครับ แล้วคนที่เขาเป็น rank A rank S นี่ โอ้โห แม่งทำยังไงวะทุกคน <laughs> กูว่าแม่งต้องเปิดหน้าจอ 24 ชั่วโมงอะรอดูดันเกิด แต่ว่าก่อนที่มันจะอัปเดตนี้เข้ามานะทุกคน โอ้โห ดันแม่งไม่เกิดเลยครับ ดันในเกาะนี้นะ เกาะดราก้อนบอลเนี่ย คือโอ้โหแม่งเกิดมาแค่รอบเดียวกูจำได้แล้วเกิดมาเป็น rank SS เมื่อวานนี้กูจะลงไหวยังไงล่ะ <laughs> ขอแล้ววะสักหนึ่งอัน โอ้โหได้ว่ะทุกคนสวย ซึ่งในดันดราก้อนบอลนี้ถ้าใครมี damage ระดับหนึ่งแล้วพี่แนะนำให้มาลงนะทุกคน การลงหนึ่งรอบมันคุ้มแน่นอนครับ เรามีโอกาสที่จะได้ดาบทองจากบอส แล้วก็พวกลูกกระจอกกีกี้มันก็มีโอกาส drop ขวานด้วยนั่นเองครับ เดี๋ยวมาดูผลประกอบการกันครับ ได้อะไรบ้าง เอ้ย ได้ครับ สวยดี โอ้โห <laughs> นึกว่าไม่ได้ครับ โอเค เดี๋ยวเอาไป up rank เลยดีกว่าครับ แล้วก็ได้ขวานมาประมาณหลายอันอยู่นะทุกคน โอเค ขอไป up ขั้นก่อนดีกว่าครับ แล้วมันก็ได้อัปเดตมาใหม่ครับทุกคน หลังจากที่เรากดอัปเกรดครับ มันสามารถอัปเกรด auto ได้เลยเว้ย เป็นอะไรที่โคตรดีครับ นี่ แล้วเราก็กด auto ครับ มันก็จะทำการอัปเกรดให้เราเลยเห็นปะ ยังเจ๋งอะ แม่งไม่ต้องมานั่งกดเองให้เมื่อยครับ นี่สวยเลย ต่อไปเดี๋ยวจะมาอัปเกรดดาบทองกันครับทุกคน โอ้โห ดาบทองแม่งกว่าจะได้ บอกเลยว่าโคตรนานทุกคน rank B ครับ ได้เป็น rank B rank B ก็ 15 QA แล้วนะ เฮ้ย เดี๋ยวขอ enchant หน่อยแล้วกันครับทุกคน เมื่อกี้ rank B ธรรมดาครับ ดูดิ 15 QA ป้าบ ขอ sharp มาได้ไหม sharp 8 148 QA ครับ แต่ว่ามันก็ยังเบากว่าขวานที่เราใช้ครับ ขวานที่เราใช้มันอยู่ที่ 200 กว่าแล้วทุกคน เพราะฉะนั้นคือ rank B นี่ยังกำเกินไปนะ แต่ว่าในระหว่างนี้ที่พี่ขอตัวไปฟาร์มก่อนดีกว่าแล้วทุกคน เพราะว่าตอนนี้คือพี่ก็กำลังตัดคลิปอยู่ด้วยครับทุกคน เป็นคลิปจากใน EP ก่อนนะ ตอนนี้คือตัดยังไม่เสร็จเลย เดี๋ยวก็ขอตัวไปฟาร์มก่อนแล้วกันครับ ในระหว่างที่พี่กำลังฟาร์มอยู่ครับ ดันก็ได้เกิดตรงหน้าเลยทุกคน นี่ โอ้โห rank B กูจะรั่วเลยทุกคน <laughs> เอาจริงคือ rank B พี่ไม่ไหวครับ ต้องลด rank นะ อันนี้พี่ลด rank มาระดับหนึ่งก็จะกลายเป็น rank A เฮ้ย ไม่ใช่ดิทุกคนกลายเป็น rank C ใช่ปะโอเค rank C ก็ยังพอได้นะ แต่ก็ยังไม่ชิลนะทุกคน เพราะว่าเจ้าเซลแม่งโคตรถึกเลย แต่ว่าข้อดีของมันเลยก็คือมันมีแค่5ห้องครับ นานอยู่เหมือนกันนะครับทุกคน ใช้เวลาไปประมาณ 3-4 นาทีเลยนะตอนนี้ มาถึงห้องบอสแล้วครับ แต่ว่าขออย่างเดียวแหละ จะนานแค่ไหน ขอให้ได้ดาบทองเถอะวะ ฮึบ โอ้โห แม่งไม่ได้วะทุกคน รอบสุดท้ายจะได้ไหมครับทุกคน สักเล่มหนึ่งโอ้โห แม่งยังไม่ได้เลยทุกคน ดูดิ ไม่ได้อีกแล้ว โอ้โห เหลือจะเชื่อ และตอนนี้คือ100ชั้นนั้นก็ได้เกิดแล้วครับ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขอดูก่อนดีกว่านะว่าของที่พี่ได้อะไร เอ้ย เอ้ย ทุกคนพี่ได้มา2อันวะ ทำไมมันไม่เห็นวะ แล้วก็ได้ขวานครับ ได้ขวาน rank D มาประมาณ6นะ ประมาณ 6-7 อัน แต่ว่าตอนนี้คือพี่ขอไปลง100ชั้นก่อนดีกว่า เพราะว่า100ชั้นนั้นมีการอัปเดตเข้ามาใหม่ครับ มีเงาตัวใหม่นั่นเองครับทุกคน และตอนนี้คือมันสามารถลงชั้นที่25ได้เลยนะทุกคน แต่ว่าเราต้องผ่านชั้น25ไปก่อนครับในรอบนี้ และวิธีที่พี่ฟาร์มครับ คือพี่จะเอาเงาออกทั้งหมดครับ อันนี้คือเป็นเทคนิคการฟาร์มผงนะทุกคน แล้วก็จะใช้เป็น อาวุธที่มันมี loot ครับ อ่ะ อันนี้มี loot 3ซึ่งจริงๆอ่ะของพี่อ่ะมี loot 6อยู่1อันนะเว้ย แต่ว่าแม่งเอ้ยพี่เสือกไปรวมครับ พี่ดันเอาไปรวมเฉยเลยทุกคน แม่งหายเลยครับ ไอเวน ตอนนี้พี่ก็มาถึงชั้นที่25แล้วครับ แล้วมันก็ปลดล็อกเมื่อกี้แล้วเห็นไหมทุกคน คือมันจะ save จุดนี้ให้กับเราเลยครับ ในชั้นที่25แล้วก็พี่น่าจะออกไปทันนะทุกคน สกัดได้ไหม ขอแหละ อุ้ย ได้ครับทุกคน ออกก่อน พี่จะลงได้อีกหนึ่งรอบนะ แต่ว่าขอแหละ ขอเป็น rank G มา เดี๋ยวค่อยมาดูกันนะทุกคน พี่ขอเข้าไปก่อนนี่ครับ ทุกคนเห็นไหมเราจะสตาร์ทในชั้นที่25เลย เพราะฉะนั้นคือเราจะปั๊มได้รัวๆทุกคน <laughs> โคตรดี แต่ถ้าใครจะฟาร์มผงนะพี่แนะนำให้ไปลงตั้งแต่ชั้นที่1นะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูทีเดียวนะทุกคนว่าไอตัวที่พี่สกัดได้เมื่อกี้คือจะเป็น rank อะไร ตอนนี้นาทีที่57แล้วครับ ดันมันน่าจะหายไปแล้ว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่จะลงไปถึงชั้นที่35เลยครับ ขออีกสักตัวมา โอ้โห ตัวนี้ไม่ได้ครับทุกคน มาเดี๋ยวมาดูกันนะทุกคนว่าตัวที่พี่ได้ โอ้โห SS ครับ แม่นึกว่าจะได้ G ครับ โอ้โหกำก็ด้วยนะทุกคน <laughs> กำกว่าไอตัวนี้ครับระดับ SS ด้วยแต่ว่าเก่งกว่าผู้ชี SS นะทุกคน เพราะฉะนั้นคือเราต้องหาตัว G นะเราต้องหา rank G ครับเฮ้ยแล้วถ้ามันอยู่ชั้นที่ 25 คือมันจะมีโอกาสได้ G เลยวะทุกคน เพราะว่าโอกาสการจะได้ G คือมันต้องเป็นชั้นที่ 30 ไม่ใช่เหรอ ซึ่งจริงๆในชั้นที่ 25 มันก็มีโอกาส drop rank G นะทุกคน และพี่ก็ขอ spoil กันเลยว่าพี่ได้ครับน้องชาย แต่ว่าโอกาสการได้นะมันก็น้อยมากๆครับ แต่ชั้นที่ 30 ขึ้นไปถ้าเราสกัดได้คือมันจะได้ rank G 100% ครับ แต่ว่าชั้นที่ 25 มันจะได้เป็น rank SS แต่ถ้าเราจะได้ข้าม rank นั้นก็คือดวงครับ และพี่ก็ได้ออกจาก100ชั้นอย่างไวเพื่อที่จะมาลงดันครับ แล้วก็ตอนนี้คือทางตัวเกมครับมาได้อัปเดตใหม่เข้ามา อีกหนึ่งอย่างนั่นก็คือ เราสามารถใช้ rune ได้ครับ พอเราเปลี่ยน rune ปุ๊บปกติแล้วคือมันจะไม่ได้ของจาก rune นั้นๆนะทุกคน แต่ว่าตอนเนี้ยถ้าสมมติพี่เปลี่ยนเป็น rune ดราก้อนบอลครับทุกคน ไอ้ดันที่พี่ลงเกาะนั้นคือมันก็จะได้ของจากดันดราก้อนบอลด้วยนะ เพราะฉะนั้นคือเรามีสิทธิ์ที่จะได้ดาบทองนะทุกคน ตอนแรกก็คือมันไม่มีครับ และจะเกาะนี้ก็เป็น rank C ครับ เราใส่ rune ไปเลย มันมีโอกาสได้จริงไหมครับ เราต้องมาพิสูจน์กันนะทุกคน ตอนนี้คือพี่มีดาบสีทองอยู่2ได้ไหม เดี๋ยวขอเช็คดูก่อน เฮ้ย ได้จริงครับทุกคน เฮ้ย เพราะฉะนั้นคือเราน่าจะปั๊มรัวๆเลยนะ สวยดีครับ รออะไรอะและ rune ของเรานั้นมีเยอะด้วยครับ มีเป็น10อันเลย เอ้ย มันเต็มที่แค่10อันนี่ป่ะ แต่ว่าเราต้องใช้นะทุกคน เราอย่าให้มันถึงแค่10นะ ถ้ามันถึง10คือมันจะเสียโอกาสครับ เราจะไม่ได้เพิ่ม เราต้องแบบว่าคอยระบายออกครับ จง drop จง drop นะตอนนี้คือไม่ใช่จงตื่น <laughs> เพราะว่ากูไม่อยากได้แล้วครับเงาฟีเตอร์ รอบนี้ได้รอบสุดท้ายครับ และพี่ก็น่าจะต้องไปฟาร์ม rune เพิ่มนะทุกคน ตอนนี้เหลือแค่6แล้ว จง drop drop ไปโอ้โห กดผิดไปแล้วไปกดสกัดอีกได้ไหมวะทุกคน ได้ไหมเฮ้ย ได้ครับ สวย <laughs> ได้มา4อันแล้วครับตอนนี้ขาดอีกแค่2ครับ ในระหว่างที่พี่รอดันที่พี่ต้องการเกิดนั้น พี่ก็ได้มาลง100ชั้นครับ เพื่อจะตามหาตัวละครใหม่ระดับ G นั่นเองครับทุกคน บวกกับการเก็บผงไปในตัวด้วยครับ เพราะว่าในอนาคตพี่มองว่าพี่ต้องใช้เยอะแน่นอนครับทุกคนกับเจ้าผงอันนี้ ไม่ว่าจะเป็นผง Legendary หรือว่าผง rare นะ ต้องใช้เยอะแน่นอนครับ และพี่ก็พยายามที่จะสกัดเงาของไอ้เจ้านี่อยู่พักใหญ่ๆเลยครับทุกคน แต่ก็ยังสกัดไม่ได้ครับสักทีจนกระทั่งครับในรอบนี้ พี่สกัดได้เพิ่มมาอีก1ตัว แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็น rank G หรือเปล่า แต่สรุปคือกูไม่ได้ครับ อดแดกอีกแล้ว คือมันได้ยากจริงๆนะทุกคน และพี่ก็ได้มาลงต่อเนื่องเลยครับ จนถึงชั้นที่ 35 ซึ่งมันก็เป็นบอสเจ้าเพน จะบอกเลยว่าเสียเวลามากครับทุกคน <laughs> แล้วก็สกัดไม่ได้ด้วย และในเวลาต่อมาก็ได้มีดันจากดราก้อนบอลเกิด พี่ได้แต่ภาวนาขอให้มันเป็นดันที่ rank ต่ำๆเพื่อที่พี่นั้นจะสามารถทำรอบได้เยอะยิ่งขึ้นครับ ขอเป็น rank กำๆแรงดีครับทุกคนสวยไปเลย เดี๋ยวพี่ขออนุญาตกิน boost ก่อนนะครับ boost เพิ่มอัตราการ drop ครับทุกคน กินไป2ขวด 20 นาที แล้วก็ let's go เลย อีกอันเดียวทุกคนดาบทอง จง drop เฮ้ย ได้อะไรวะ ได้ไหมครับทุกคนขาดอีกอันเดียวโหไม่ได้วะ แม่งเอ๋ยถ้าไม่ได้ที่บอกเลยว่าแม่งโคตรซวยแล้วทุกคน <laughs> ซึ่งพี่ก็ขาดดาบลิเบทานเพียงแค่ไม่กี่อัน พี่ก็สามารถเลื่อนขั้นกลายเป็น rank A ได้แล้วครับ ได้อุ้ยได้สักทีครับทุกคน โอ้โหแม่งลงมาตั้งนาน นึกว่าจะไม่ได้ครับ <laughs> ได้รอบสุดท้ายก็ถือว่าอย่างดีครับ ได้มาเล่มหนึ่ง เตรียมพร้อมการอัปเกรดครับ นี่เลย ป้าบได้ B มา2อันครับ แล้วตอนนี้คือพี่ก็มี B อยู่3อันเป็นที่เรียบร้อย และในที่สุดครับ พี่ก็ได้ rank A ครับโอ้โหทุกคนแม่งแค่กว่าจะหาได้ นี่ไง เรียบร้อยแล้วต่อไปก็ enchant เลยครับ ซึ่งเขาบอกว่า rank A เนี่ยแรงนะ ดูดิ ขนาด damage ตั้งต้นนะทุกคน 28 QA ป้าบกดทีเผลอ โอ้โหแม่เอ้ยขอแหละขอเด็ดๆมา โอ้ยทุกคนแม่งทำไมมันได้ยากจังวะ sharp โอ้โหแม่เอ้ย sharp ไม่ออก sharp ไม่ออก โอ้โหหมด และพี่ก็ได้ใช้ตั๋วในการ enchant damage ไฟครับทุกคน แต่ว่า ไม่มีบวก damage เลย โอ้โหทุกคนทำไม sharp ออกยากจังวะ เขาปรับแล้วหรือเปล่าวะนี่ ดูดิ sharp ไม่ออกเลย โอ้โห ตั๋วก็หมด ไอชิบหาย แล้วพี่ก็ได้ไปลง100ชั้นฟาร์มอีกเล็กน้อยครับ ซึ่งบอกเลยว่ามันลำบากมากๆเลยเว้ยทุกคน แต่ว่าถ้าใครไม่อยากลำบากฟาร์มครับ ร้านบิวปกรณ์ช็อปก็มีบริการรับฟาร์มอีกด้วยนะทุกคน ก็สามารถไปใช้บริการกันได้นะครับน้องชาย พี่ก็ได้ไปฟาร์มมาครับ ได้มานิดหน่อย ได้แค่2คลิกครับ ตอนนี้คือพี่มีอยู่แค่ sharp 2กดทีเผลอ loot ไม่เอา อยากเอา sharpness อะ เอามาก่อนครับ โอ้โห แต่ว่า damage ไม่แรงว่ะทุกคน โอ้โห มันได้แค่ sharp 6ครับ โอ้แต่ว่ามีคีมี loot โอเค ก็ยังดีครับ เอามาใช้ก่อนแล้วกันครับทุกคน ชั่วคราว โอ้โห เสียดายครับทุกคน ถ้าเป็น sharp 8นะคือจบเลยนะ และในวันต่อมาครับ พี่ก็ได้มาลงดันต่ออีกเหมือนเดิมครับ เพื่อที่จะทำการเก็บดาบทองบวกกับเก็บขวานครับ ซึ่งตอนนี้เงินของพี่นั้นก็อยู่ที่ 20 QI แล้วนะทุกคน 20 QI นี่คือเยอะนะ พี่ใช้เวลาฟาร์มมาประมาณ 2-3 วันได้มั้งครับน้องชาย ฟาร์มแบบ AFK ยาวเลยครับ ก็ได้มีดันเกิดต่อหน้าเลยครับ แต่ว่าในครั้งนี้คือมันเป็น rank A เว้ย พี่ก็ได้ใส่ rune ลด rank ไปให้กลายเป็น rank B มันจะทำให้พี่รู้ครับว่าศักยภาพตอนนี้ของพี่นะมันยังไม่เพียงพอครับแม้แต่ rank B แต่ถ้าจะทำให้ตัวละครของพี่นั้นเติบโตไปอีกหนึ่งขั้น ซึ่งมันก็มีอีก 2 วิธีครับ วิธีแรกเลยก็คือต้องทำให้ขวานของเรานะครับกลายเป็น rank SS แล้วก็ได้ sharp 8 แต่มันก็ต้องใช้เวลานานพอสมควรเลยครับการที่เรากว่าจะไปถึงขั้นนั้น แต่ก็ยังมีอีกหนึ่งอย่างครับ นั่นก็คือการอัพ rank ตัวเองให้กลายเป็น N บวก ซึ่งณตอนนี้จากการที่พี่ได้ลองดู DPS ของตัวเอง มันอยู่ที่ประมาณ 500-600 ครับ บวกกับตอนนี้พี่ก็ได้ฟรีเซอร์ rank G เพิ่มมาอีก 1 ตัว บวกกับเจ้าหัวเลื่อยอีก 1 ตัวที่เป็น rank G มันจะทำให้พี่นั้น DPS ก็อยู่ที่ 600-700 เลยนะทุกคน มาครับทุกคนเดี๋ยวเราไปทำการสอบผ่าน rank กันดีกว่าครับ ซึ่งตอนนี้คือพี่ว่า DPS ของพี่น่าจะใช้ได้แล้วครับ มาเลยครับทุกคนตะลุย N บวก มาดูกันว่าพี่จะผ่านหรือเปล่าครับกับ N บวก แต่พี่ว่าน่าจะชิลนะ เพราะว่าพี่ไปดูช่องอื่นมาเขาบอกว่าถ้าเราจะผ่าน N บวกกับ DPS ของเราต้อง 500 ขึ้นครับทุกคน ซึ่งของพี่มันก็ถ้ามาติดคีย์มันจะอยู่ที่ 600 เลยนะทุกคน 600 QA เฮ้ย พี่ว่าน่าจะชิลครับ one shot เฮ้ยชิบหายตัวนี้แม่งไม่ one shot ว่ะทุกคน โอเค แต่ว่าได้อยู่ครับ damage แรงอยู่ สวยเฮ้ยถ้าพี่ผ่านมาได้นี่คือ damage ดาบของพี่ก็จะเพิ่มยิ่งขึ้นนะ บวกกับ damage เงาของพี่ด้วย โอเค สวยครับ ห้องนี้มีแค่2ตัว ตอนนี้มาถึงห้อง 18 นะครับ เหลือเวลาอีก 3 นาทีเว้ย <laughs> ชิบหายกูจะผ่านหรือเปล่าวะทุกคน เสียวก็กลัว ห้องสุดท้ายครับ ก่อนที่เราจะถึงห้องบอส ตอนนี้เหลือเวลาอีก 2 นาที พี่ว่ายังไงก็ผ่านครับ ถ้าบอสมันไม่โหดเกินไปนะ แต่พี่คิดว่าบอสมันน่าจะไม่โหดครับ ไอเนี้ยไอตัวเนี้ยแม่งโหดกว่าบอสอีกเอาจริงๆนะ เดี๋ยวขอดู damage ดาบก่อนครับ damage ดาบของพี่ตอนนี้เท่าไหร่ครับ226นะทุกคน เดี๋ยวก็พุชชี่เลยเอ้ย โอเค น่าจะไหวคิวครับ เฮ้ยในที่สุดครับ N บวกสักทีครับน้องชาย ตอนแรกคือพี่จะ enchant ดาบทองครับ แล้วก็เอามาลง แต่พี่รู้สึกคือแม่งกูไม่ได้ชาร์จสักทีเรียบร้อยครับ ผ่านแล้วครับ เดี๋ยวขอไปดูก่อนนะครับทุกคนว่า damage ดาบของพี่จะเพิ่มมาเท่าไหร่ จาก226ใช่ไหม ขึ้นมาเป็น264ครับ ก็ได้เพิ่มมาหน่อยหนึ่งก็ถือว่าดีครับ เดี๋ยวเรามาลง100ชั้นกันต่อเลยณช่วงเวลานี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ พี่ก็ได้ลง100ชั้นเก็บผงบวกกับการเก็บตัวละครเงาระดับ G แล้วก็ได้รอเวลาลงดันที่มี rank ต่ำๆยัด rune ดราก้อนบอลเข้าไป เพื่อที่จะทำการฟาร์มของครับ ฟาร์มพวกดาบฟาร์มพวกขวานอะไรพวกนี้ เราจะได้ประหยัดตังค์ในอนาคตครับ ก่อนอื่นเลยพี่ขออัปเดตตัวละครของพี่ก่อนครับ ตอนนี้ตัวละครของพี่ก็เป็น rank N บวกครับ บวกกับพี่ใส่เงาได้ถึง 9 ตัวแล้วครับ เพราะว่าพี่มี clan แล้วนั่นเองครับ ตอนนี้พี่ก็ได้ฟาร์มมาถึง 30 QI ครับ บวกกับอาวุธที่พี่มีในตัว ซึ่งเรียกได้ว่ามี A2 B1 แล้วก็ S1 จากการที่พี่ได้คำนวณครับ พี่ว่าน่าจะพอครับกับการทำ SS แล้วตอนนี้ แต่ว่าเดี๋ยวพี่ขออนุญาตซื้อก่อนละกันครับทุกคนให้หมดเลย หมดเกลี้ยงครับทุกคน 30 QI ซึ่งบอกเลยว่า 30 QI นี่คือพี่ฟาร์มมานานนะทุกคน <laughs> ประมาณ 3 วันนะทุกคน โอ้โห แต่พี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าทุกคนว่ามันจะได้ rank SS เลยหรือเปล่านะ แต่ว่าถ้าขาดก็อาจจะขาดไม่มากครับ แล้วก็มีอดีมาค่อนข้างจะดีเลยทุกคน โอเค ขึ้นเป็น rank C ครับ แล้วก็ rank C เปลี่ยนเป็น B แล้วก็ B เปลี่ยนเป็น A ปาก แล้วก็ A ครับ เปลี่ยนเป็น S ได้ไหมว่าทุกคน จากการที่พี่ได้คำนวณ น่าจะพอดีนะ เรียบร้อยครับ S2 พอดีเป๊ะเลย เหลืออยู่หน่อยครับทุกคน เหลือ B 2อัน ไม่เป็นไรครับ อันนี้คือ enchant ดีนะทุกคน เก็บเอาไว้ก่อน แต่ว่าเราต้องเสียสละอันนี้นะ sharp 8 cri 2ยังไงก็ต้องเสียสละครับทุกคน เพื่อการเติบโตของเราครับ ทางเดียวที่มนุษย์จะไปข้างหน้าต้องทิ้งบางสิ่งไว้ข้างหลัง ป้าบเรียบร้อยครับ ขวานระดับ SS ครับน้องชาย โอ้โห ได้สักที <laughs> แล้วก็ดาบครับ ดาบในดันของพี่นะครับทุกคนรีเวนทาน ซึ่งพี่ยังไม่ได้ sharp 8สักทีครับ ถ้า rank A แล้วมันเป็น sharp 8นะ ซึ่งบอกเลยว่า damage ของมันจะอยู่ที่ 300 QA ครับ โอ้โหทุกคน แม่งใช้ผงโคตรเยอะเลยกดทีเพอ sharp 8ทีเดียว sharp 8ครับ จบ จบเลยนะ <laughs> หรือว่าเราจะไปต่อดีวะทุกคน เอาไว้ก่อนดีกว่า ผงมีน้อยครับ เพราะว่าผงคือมันใช้เยอะนะทุกคนกดทีเดียวแม่งเอ้ยตอนพี่เหลืออยู่600เอาไงดีวะทุกคน ไปต่อดีไหม โอ้แต่ว่า damage ของมันอยู่ที่ 500 QA เลยนะ โอ้โห แต่ว่ามันไม่มี op อื่นเพิ่มเข้ามาเสียดายว่ะทุกคน เดี๋ยวเราไปลองลง100ชั้นกันดีกว่านะ แล้วก็พี่จะทำการเก็บผงด้วยนั่นเองครับทุกคน ในรอบนี้คือพี่ก็จะลงในชั้นที่ 25 ยาวเลยนะทุกคน พี่ได้พยายามลงหลายต่อหลายรอบมากครับ แต่ดูเหมือนว่าความพยายามของพี่นั้น มันจะยังไม่แสดงผลออกมาครับ อันนี้คือรอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้นะทุกคน พี่ก็ยังไม่ได้เลยครับทุกคนกับ rank G โอ้โหแบ็คมันหายากอะไรขนาดนั้นครับ ตัวที่ 448 ครับ อันนี้น่าจะเป็นตัวที่ 400 แล้วทุกคน ตื่น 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 โอเคไม่ตื่นไปกันต่อครับ จนมาถึงเข้ากับในรอบนี้ครับ ดูเหมือนว่าความพยายามของพี่นั้นมันจะไม่สูญเปล่า หลังจากที่พี่ได้กำจัดมันได้ พี่ก็ได้สกัดครับในครั้งที่ 3 และมันก็ได้ตื่นขึ้น แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าจะเป็นแรงอะไร โอเคทุกคนมาลุ้นกันครับ ว่าพี่จะได้ไหมรอบนี้ เฮ้ย ได้แล้วครับ ว้าว <laughs> เฮ้ยในที่สุดพี่ก็ได้ครับทุกคนแรงจี โอ้ กว่าจะได้ครับเดี๋ยวขอดูนะครับทุกคน อุ้ยเก่งกว่าฟรีเซอร์ครับ ได้มากี่ตัวครับ ได้มาแค่ตัวเดียวนะ โอ้โห ในที่สุดก็ได้ครับทุกคน